รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดรศิวพรศรีศักดินันท์
วันนี้จะเชิญชวนประชาชน เจ็ด กลุ่มเสี่ยง ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรี ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันค่ะ ที่หน่วยบริการภาครัฐและเอกชน ได้ร่วมกับหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะสำหรับ เจ็ด กลุ่มเสี่ยงมีอะไรบ้าง หญิงตั้งครรภ์อายุ สี่ เดือนขึ้นไปค่ะ เด็กอายุ หก เดือนถึง สอง ปี ผู้ที่มีโรคเรื้อรังอย่างเช่น โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคหัวใจ หืดหอบไตวาย หลอดเลือดสมอง เบาหวาน และผู้ป่วยมะเร็งค่ะ หรือผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ผู้ที่ป่วยเป็นทาลัสซีเมีย นอกจากนั้นผู้ที่มีน้ำหนักตั้งแต่ร้อยกิโลกรัม ก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงค่ะ ขั้นตอนในการรับบริการนะคะ ไปที่หน่วยบริการในระบบสปสช.ที่มีสิทธิ์ สามารถตรวจสอบรายชื่อสถานพยาบาลผ่านกระเป๋าสุขภาพบนแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ ส่วนผู้ที่อยู่ในกรุงเทพที่ไม่ได้จองสิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังสามารถติดต่อได้ที่หน่วยบริการระบบสปสช.ได้ทุกแห่งนะคะ กรณีมีข้อสงสัยสามารถโทรสายด่วนได้ที่ หนึ่งสามสามศูนย์ ค่ะ